ค่ะ ก่อนอื่นต้อง แจ้งว่าน่าจะเป็นภาครัฐองค์กรเดียวที่ยืนอยู่ณจุดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ หัวใจหลักของงานแสดงสินค้าเนี่ยมันจะขับเคลื่อนไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหน ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใด ถ้าไม่มีองค์กรเอกชน ร่วมกันบูรณาการการทำงาน และเป็นหัวจักรที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่จัดงาน วันนี้ค่ะสุรษาเองก็เป็นตัวแทนของภาครัฐนะคะ จากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ซึ่งเป็นองค์การมหาชนหนึ่งเดียว สนับสนุนในเรื่องของธุรกิจที่เราเรียกกันว่าธุรกิจ ไมซ์ ซึ่งธุรกิจ ไมซ์ เนี่ยค่ะ หนึ่งในหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ก็คืองานแสดงสินค้า ถ้าสังเกตดีๆก่อนที่จะเกิดโควิด ลักษณะของการจัดงานแสดงสินค้าสำคัญสำคัญในทุกอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะจัดที่กรุงเทพมหานคร แต่ณวันนี้ค่ะ เราจะไม่พูดถึงโควิดอีกต่อไป เราจะต้องก้าวเดินหน้าตามนโยบายของภาครัฐ ในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ และทีเซปเองค่ะ เนื่องจากเป็นผู้ที่สนับสนุน ส่งเสริม ผลักดัน โดยเฉพาะเรามองเห็นศักยภาพความพร้อมของจังหวัดขอนแก่น ทุกท่านทราบไหมคะ ว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็น1ใน10เมือง MICE City ของประเทศไทย เมือง MICE City แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นจังหวัดหรือเป็นเมืองที่มีศักยภาพความพร้อม ทั้งเรื่องของการจัดประชุม จัดสัมมนา และที่สำคัญค่ะ จัดงานแสดงสินค้า เพราะเราเชื่อกันว่างานแสดงสินค้านั้นเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการตลาด ส่งเสริมให้เกิดการค้า การขาย การลงทุนต่อยอด รวมทั้งแน่นอน งาน Lab Future และ Bio Expo ก็จะเป็นงานที่มีงานสัมมนามากกว่า 30 หัวข้อ ซึ่งแปลว่าองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพ จะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นหมายความว่า Lab Future and Bio Expo ก็จะเป็นงานแสดงสินค้าที่เป็นงานที่เราเรียกกันว่า Trading หรือ Pure Trade B2B Exhibition ครั้งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยเช่นกัน